หลังจากที่เอวาไปแจกของมาแล้วแบบ รู้สึกหดหู่มากอะเพราะว่า มีคุณตาที่แบบตาบอดคุณลุงที่แบบพิการมาต่อแถวเอาของแล้วมันกระทั่งว่าแบบตอนที่ของหมดแล้วอะแล้วเราเอาเกลือเขายังเอาอะน้ำปลาก็เอาคือมันหดหู่มากว่ามันมีคนเยอะมากที่แบบเคยมีบ้านแล้ววันนึงไม่มีบ้านอยู่ มีคนที่แบบมีครอบครัวแล้ววันนี้ต้องแบบไม่เหลือใครเลยไม่มีเงินแม้แต่จะกินข้าวต้องต่อแถวเอาของอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครได้ดูคลิปนี้อยู่ก็ถือว่าโชคดีมากๆที่แบบ ยังมีบ้านมีโทรศัพท์ให้ได้ดู มีทุกอย่างเพราะเอวาได้เห็นวันนี้คือหลังจากวันนี้เอวาแจกของเอวาดาวมากดาวแบบรู้สึกแย่ไปเลยทั้งวันคือไม่อยากคุยกับใครแล้วก็แบบ รู้สึกแย่มากแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำได้มากกว่านี้อีกเยอะแล้วอยากให้เขามีชีวิตที่ดีนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ เอวาไปแจกของที่ราชดำเนินตรงอนุสาวรีย์นะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาเป็นพลังแห่งการให้นะคะไม่ว่าจะเป็น ให้เงินให้คำพูดที่ให้กำลังใจให้รอยยิ้มก็คือเป็นการให้ทั้งหมดนะคะก็อยากให้ ทุกคนมา มีคนที่ลำบากกว่าเราเยอะมากอยากให้พวกเขาคิดว่าเขาเป็นมนุษย์ล่องหนที่ไม่มีใครเห็นค่านะคะ ก็มาเห็นค่าเขากันแล้วมาเป็นพลังแห่งการให้ด้วยกันนะคะเพราะว่า ท้ายที่สุดแล้วชีวิตเราไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราหรอกอย่างเดียวที่จะอยู่กับเราก็คือความดีที่เราทำ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้ววันหนึ่งเราก็ต้องจากจากโลกนี้ไปเอวาสาวอยู่วันหนึ่งเอวาก็ต้องแก่วันหนึ่งเอวาก็ต้องไม่มีฟันวันหนึ่งก็ต้องผมหงอก คือแบบท้ายที่สุดเราไม่มีอะไรเอาไปได้เลยยกเว้นความดีที่เราทำนะคะก็อยากเชิญชวนทุกคนมาเป็นพลังแห่งการให้นะคะเราไม่จำเป็นต้องให้สิ่งใหญ่ๆให้แค่คำพูดให้สิ่งเล็กๆการให้ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดไม่มีวันไร้ค่านะคะก็ขอเชิญชวนทุกคนด้วยนะคะแล้วก็วันนี้เอวาก็ไปทำบุญมาก็อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะคะแล้วก็จะบอกว่ารู้สึกดาวมากๆถ้าไปเห็นนะทุกคนก็จะดาวเหมือนกันเพราะว่าสถานการณ์คือมัน หดหู่มากจริงๆแบบคุณลุงตาบอดมายืนต่อแถวอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบคุณตาที่มีหลานแล้วอุ้มหลานแล้วบอกเอวาว่าเฮ้ยขอนมสามกล่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณตาก็พิการอย่างเงี้ย คือมันหนักมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นพวกเราที่โชคดีเราต้องช่วยเหลือ คนที่ด้อยกว่าเราคนที่มีน้อยกว่าเรานะคะเพราะเอวาเชื่อจริงๆว่านั่นคือเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ค่ะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ I love you big much แล้วก็ช่อง Sunflow Eva ก็จะทำการให้เท่าที่ทำได้แบบเดิมผู้ใหญ่ต้องบอกตามตรงว่า เงินทุกบาทที่เอวาให้ในคลิปใน Sunflow Eva เนี่ย เอวาใช้เงินตัวเองที่หาเงินทำงานได้ที่มีลูกค้าเข้าไม่ได้เบิกจากคุณพ่อหรือคุณปู่หรือใครเพราะฉะนั้น อาจจะไม่เยอะเท่าบางคนนะคะหรือแบบเท่าช่องไหนๆแต่เอวาทำด้วยใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ทำโดยไม่หวังอะไรแน่นอนคือทำแบบด้วยใจที่บริสุทธิ์แน่นอน ก็ขอให้เป็นกำลังใจ ให้ทุกคนที่ลำบากที่ต้องการกำลังใจก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่ลำบากมีแรงอยู่มีพลังเหลือก็มาเป็นพลังแห่งการให้กันนะคะ I love you big much คลิปนี้จะแปลกไม่รู้คนอาจจะหาว่าแบบเอ้ยแบบ เรียกร้องความสนใจไหมหรืออะไรก็ตาม แต่เอวาอยากพูดจริงๆว่า เอวาแบบแค่อยากให้ทุกคนเห็นเรียลๆเลยว่าเบื้องหลังมันหดหู่แค่ไหน เอวาไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยค่ะ เป็นการให้ ครั้งแรกในชีวิตเอวาเป็นการที่แบบคนมาต่อแถวเยอะขนาดนี้ แล้วรู้ป่ะทั้งหมดที่เอวาเตรียมขนาดเหมาของไปทางร้านขายของชำร้านโชห่วย ยังมีคนไม่ได้ของอีกเยอะเลยค่ะ มัน หดหู่มาก แล้วพี่เขาก็บอกด้วยว่าอาทิตย์หนึ่งอะคนมาให้ไม่ถึงสามครั้งเลย คนให้น้อยมาก ก็มาให้กันนะคะ ให้กับข้าวแบบสิบกล่องก็ได้ ไม่ต้องให้เยอะก็ได้ ให้น้ำเขาก็ได้นะคะ เพราะว่ามีคนเยอะมากๆที่โดนผลกระทบจากโควิดที่ต้องการกำลังใจจากพวกเราต้องการความช่วยเหลือ เขาต้องการอาหารนะคะ ของกิน เพื่อที่จะได้มีชีวิตต่อชีวิตเขาต่อไป เราสามารถเป็นแสงนั้นที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้ แสงในอุโมงค์ต่อให้จะมีแค่แสงเดียวอ่ะ มันก็สามารถทำให้เราเห็นทางออกของอุโมงค์ได้นะคะ ก็มารวมกันนะคะ ให้แสงเล็กๆอ่ะกลายเป็นเทียนเล่มใหญ่ไปด้วยกันนะคะ ก็ไม่